ห้าสิ่งที่ท่านต้องรู้ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ ทำธุรกิจเครือข่ายหรือว่าขายตรงกับ ถึงไล่คนกับปราบตรงนี้มาถึงไล่คนกับตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับด้วยความเกรงใจ หนึ่งเกรงใจเพื่อนสองเกรงใจผีสามเกรงใจน้องสี่เกรงใจญาติ ถ้ามาปิดไม่กับไม่ปิด แต่โอกาสติดตามประสบความสำเร็จกับคนกลางอยาก แต่ถ้าตานรู้ว่าสิ่งนี้กับ โอกาสติดตามประสบความสำเร็จหรือว่าผิดพลาด จากการทำธุรกิจเครือข่ายกับ มีน้อยมาก กับสิ่งแรกที่โค้ชจะแบ่งปันให้ในวันนี้ก็คือ เรื่องแรกเลยกับติดตามตรงตั้ม การซื้อสินค้ามาจ่ายคนกับมากินคนให้มันเกิดความประทับใจ เพราะถ้าว่าตานไม่กินจ่ายสินค้ากับตามไม่ประจับใจในสินค้ากับ เวลาตานไปบอกเปื่อดไปบอกคนอื่นกับ มันฟื้นใจ ตานจะทำแบบไม่มีความทุกข์เหมือนกับว่าตานไปลอกก็มากับ แต่ตานจะไม่มีความทุกข์แต่ถ้าตานกินจ่ายสินค้าและประทับใจกับเมื่อโคติวัฒน์ต้นพุทธนำตุลานกับ อ่าผมทำธุรกิจสักเก็ตมอนกับผมกินจ่ายสินค้าผมบอกกับผมประทับใจในสินค้า โดยเฉพาะสินค้าตัวตาเกตกับติดช่วยในเรื่องของ อ่าปนาใต้ตากับ ผมทำคลิปก็เจ็บตาผมบอกเลย ผมกินสินค้าบริษัทอื่นมันไม่ให้ ผมกินที่สักเก็ตมอนกับแล้วมันให้ผมก็กินดีจ่ายดีผมก็บอกตอนกับนี่ในเรื่องของสินค้า ข้อแรกกับตันต้องกินจ่ายสินค้าประทับใจก่อน ข้อที่สอง อันนี้ตาต้องดูก่อนกับว่าบริษัทติดตามตามมันกับ ถูกกฎหมายไหม อันนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าบริษัทผิดกฎหมายนี่ครับ โอกาสติดตามประสบความสำเร็จกับคนกลางอยาก ถ้ามาบริษัทเครือข่ายในเมืองไทยนี่ครับ ปัจจุบันนี่ครับมีอยู่ หลายบริษัทกับเป็นพันบริษัทตั้งที่ถูกกฎหมายและที่ผิดกฎหมาย แต่ที่ถูกกฎหมายนี่ครับอ่าผมพูดที่ถูกกฎหมายนะครับนะมีประมาณตอนนี้เนี่ยมีประมาณอ่าสี่ร้อยกว่าบริษัทอ่าสี่ร้อยกว่าบริษัท ถ้าตานเดินไปดูกับวันละบริษัทตานจะจ่ายเวลา ประมาณปีกว่าๆอันนี้ก็ตานเสียเวลากันถ้าตานไม่รู้กับ เรื่องนี้กับผมบอกว่าซ้ำกัน แต่ยุคนี้สมัยนี้กับมันอายมันมีซื่อมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย การกดติด Google กับแล้วก็ตาน search ดูกับ ว่าบริษัทนี้กับตู้กฎหมายใหม่ มีสินค้าที่หลากหลายไหมกับ มีสาขามารองรับที่มากพอไหมกับก็บางบริษัทกับก็ไม่ต้องการทำธุรกิจระยะยาว โดยเฉพาะถ้าตานรู้ข้อที่สองนี่กับเรื่องของบริษัทนี่ครับ ถ้าบริษัทไหนต้องไม่ต้องการทำธุรกิจระยะยาวกับโปรดระวัง อ่าบริษัทนั้นกับ จะซ่อไปในทางที่ว่า มีจอบใจกับว่ามีจอบนะครับนะเพราะว่าผมกายพูดตรงๆก็ไม่ดีครับ เพราะผมบอกแล้วผมมาทำธุรกิจผมไม่ได้มาสร้างศัตรูกับ แต่ผมมาเตือนเตือนผีเตือนน้องเตือนญาตินะครับ อย่าตันลงพิษครับ บางคนก็โลภมากับ บางคนรู้กับว่าตัวบริษัทนี้กับเป็นเจลูกโต บริษัทนี้กับเป็นมันนี่เกมแต่ก็ยังต่ำอันนี้ตันระวังตรงนี้นะครับนะผมบอกเลยว่าผมก็เตือนด้วยความหวังดี นี่ในเรื่องของตีซ่อง เรื่องที่สามกับที่ตาตรงดู อันนี้ก็จำกัน เราไล่คนกับมาทำธุรกิจนี่ครับ ไม่เคยมาทำเว็บมือถือไม่ต้องไปอาไปมาทำฟรีนะครับ ต้องการมีรายได้กันทุกคนเลยครับแต่ว่า บางบริษัทกับตัวแป้นกับมันทำยาก โดยเฉพาะแป้นในธุรกิจเครือข่ายนี่ครับมันมีอยู่สี่แป้นหลักๆนี่ครับ อ่าแป้นแรกก็คือแป้นสตาร์สติป ถึงมีบริษัทแต่ว่าเข้ามาในเมืองไทยเมื่อตามสี่สิบปีที่แล้วกับจ่ายแป้นนี้อยู่ อ่าแป้นที่ต้องคือ Breaking Away แป้นที่สามกับแป้นแบบอยู่นี้แป้นที่อ่าที่สี่ก็คือแป้นแบบ binary แป้นที่ห้าก็คือแป้นแบบ binary cycle matching ซึ่งบริษัทเป็นหมอบีจำกัดมาจนที่โคตรกับตั้มกับ จ่ายแป้นแบบ binary cycle matching กับ อ่าในทางแป้นกันลองดูด้วยครับว่าตัวแป้นกับ มันต่ำอยากไหม มันจะจับจะนุ่นไหมกับอันนี้เรื่องจำกันกับ ผมไม่ใกล้อยากตั้งฟรีนะครับเรื่องนี้อ่าตามว่าจริงไหมครับ เรื่องตีซี่กับ เรื่องตีซี่กับอันนี้ก็ซ้ำกัน ไม่เปต้องตามเรื่องเด็กแล้วครับ อ่าเรื่องดูคนที่เขามาชวนเรากับ มีความรู้ไหมมีประสบการณ์ไหมกับ เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไหมกับ อันนี้สำคัญ พออ่าประสบการณ์การทำธุรกิจเครือข่ายของคนวัดเจ็ดปีกับผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันเรื่องผู้นำนี่ครับอ่า ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์กับ แต่ผมก็จะมักด้วยความเกรงใจกับผมใช้เวลาเจ็ดปีนะครับกว่าจะเรียนรู้ แล้วก็ก้าวใจบางเรื่อง นี่ก็บอกแล้วมันไม่ใจเรื่องง่ายๆกับ มันไม่มีคน ตาตา ดีคนไหนแหละครับติดขี้มาตาบอดก้าวเส้นใจ การจำผมไม่ดีกับข้อนี้ตานต้องระมัดระวัง ถ้าคนที่มาชวนเรากับชวนโดยวิธีวิธีการแปลกๆอ่าเช่นชวนในลงทุนมากมากครั้งละมากมากครับอันนี้ก็ท่านในท่าน ว่าจะเป็นเจลูกโซ่ก็ได้ การระมัดระวังกันครับวันนี้ตานมาเอิ้นกับเนี่ยมันเสียเอิ้นหลังกับอันนี้โคตรกระเตือนในความมั่งดี เรื่องทุดตายกับอ่าเรื่องทุดตายกับอย่างนี้ก็ซ้ำกัน มากมากที่สุดเลยกับถ้าตานต้องการเป็นคนหนึ่งกับตีอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายรัวค่ายตรงกับ การต้องดูด้วยว่าเจ้าของมีความรู้ไหม เจ้าของบริษัทที่เราไปควักชีวิตเป็นมีความรู้ไหมกับ มีประสบการณ์ไหม บริหารงานเองไหมอันนี้เรื่องนี้สำคัญกับถ้าบริษัทได้กับเจ้าของมีความรู้มีประสบการณ์บริหารงานเองเจ้าของสอนงานเองกับ อันนี้ต่างตั้มกับ โอกาสที่ต่างสำเร็จมีผลกลางสูงกับ วันนี้ผมบอกแล้วถ้าต่างต้องการประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับ เนี่ยตั้มปลกเกรงใจเตือน อย่า <coughs> อย่าอย่าตั้มประวาเกรงใจญาติ อย่าตั้มประวาเกรงใจผีเกรงใจน้องกับ เพราะมันไม่มีคนตาบอดคนไหนกับเออมันไม่มีคนตาดีคนไหนแล้วกับ ที่มาตาบอดก้าวเส้นใจท่านจำผมไว้ดีนะครับ พูดกันเตือนด้วยความมั่งดีกับด้วยความปรารถนาปรารถนาดีจากผม ผู้ปฏิวัติต้นผู้นำทำลานกับนักธุรกิจสเก็ตหมอบีงจำกัดมหาชน